ค่ะวันนี้เราเอจะมา เล่านิทานลูกหมูสามตัวกันนะคะ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีแม่หมูกับลูกหมู สี่ตัว แล้วแม่ของเขาก็เลยบอกว่าลูกลูกโตแล้วนะ ต้องไปต้องไปหาหากับสร้างบ้านของตัวเองได้แล้วนะ แล้วลูกหมูก็เลยบอกว่าได้เลยค่ะได้เลยค่ะ ก็ไปสร้างบ้านของตัวเอง หลังจากนั้น ลูกหมูตัวแรกสร้างบ้านด้วยฟาง ปลอดภัย ลูกหมูตัวที่สองสร้างบ้านด้วยไม้ ปลอดภัย ลูกหมูตัวที่สาม สร้างบ้านด้วยปูนหรือก้อนหิน แล้วลูกหมูทั้งสองตัวก็สร้างบ้านได้เสร็จสมบูรณ์แต่ลูกหมูตัวที่สาม สร้างบ้านไม่เสร็จ แล้วอยู่ในวันหนึ่งลูกหมูตัวที่สามก็สร้างบ้านเสร็จแล้ว แล้ว เช้าวันต่อมามีหมาป่าตัวหนึ่ง ที่เห็นบ้านของลูกหมูสามตัว ก็เลยบอก แล้วหมาป่าก็เลยบอกว่าก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหม แล้วลูกหมูก็เลยตอบว่า นายบอกบ้านฉันไม่ยากหรอกเพราะบ้านฉันของแข็งแรง แล้วพอพูดเสร็จ หมาป่าก็เลยเป่าบ้านให้พังกระจุยกระจายไปเลย แล้วลูกหมูตัวที่หนึ่งก็ วิ่งไปบ้านไม้ตัวที่สอง ลูกหมูตัวที่สองก็เลยบอกหมาป่าว่า นายทำบ้านฉันไม่ได้หรอกบ้านฉันแข็งแรง แล้วหมาป่าก็เลยเป่ากระจุยบ้านให้พังไปเลย แล้ว ลูกหมูสองตัวก็เลยแล้วไปที่บ้านของหมาป่าโอ้ใช่ บ้านของลูกหมูตัวที่สาม แล้วลูกหมูตัวที่สามคนนั้น ปิดประตูล็อก แล้วหมาป่าก็เลยเป่าบ้านให้กระจุยพังแต่ยังไงมันก็ไม่พังเพราะว่ามันเป็นปูนแสดงงั้น ลูกหมู หรือว่าหมาป่าต้องปีนไปที่กล่องไฟแล้วลูกหมูก็เลยเตรียมน้ำร้อนจุดไฟเผาหมาป่าให้ตายไปเลยจบไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ